สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาริกจาก RDD Car Center นะครับในเครือบริษัทอาคเนแคปิตอลเพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่โกดังนะครับรถดีเด็ดสาขาบางนาเหมือนเดิมครับลูกค้า วันนี้ผมมีรถดีๆนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ประมาณหลักร้อยคัน มานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับ ตามผมมาครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้อไหนวันนี้นะครับ ตามผมมาครับ มาครับวันนี้ผมพามารีวิวรถพิเศษนะ คันนี้เป็น Toyota นะครับ Hilux Revo นะครับ ตัว Standard Cab นะ Standard Cab นะครับ หัวเดี่ยวนะครับ หัวเดี่ยวนะมาพร้อมกับปี 21 นะ หน้าหมูป่าสวยๆ งามๆ แบบนี้นะ หน้าหมูป่าสวยๆ งามๆ แบบนี้กับตู้นะครับคาโก้เป็นตู้ big box นะ เปิดด้านหลังได้ 3 ทางนะ เปิดได้ 3 ทางเดี๋ยวผมพาไปรีวิวดูนะ ว่าเปิด 3 ทางเป็นยังไงนะครับสำหรับขนน้ำขนต่างๆ นะ ลูกค้าที่ต้องการขนน้ำขนของผู้ประกอบกิจการต่างๆ นะ ต้องการไปใช้งานนะ วันนี้ผมมีให้เลือก 2 คันนะครับ กับราคานะ300,000เริ่มต้นนะครับ361,000 บาทนะ361,000 บาทนะครับ นะคันนี้จะ361,000 บาท แล้วก็คันนี้376,000 บาท376,000 บาทกับเลขไมล์น้อยๆนะคันนี้เลขไมล์70,000คันนี้เลขไมล์170,000นะ ใครลูกค้าสนใจรถตัวไหนนะครับ ก็นะครับแอดบ้านเขียวนะพิมพ์พูดคุยสอบถามกันไว้ได้นะครับ อันนี้มันจะเป็นด้านข้างมันจะเป็นติดสติกเกอร์นะก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าก็ทำการลอกให้อยู่แล้วนะ เก็บงานต่างๆ อันนี้เก็บเคลมมาแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ เก็บเคลมเก็บงานต่างๆมาแล้วนะ เดี๋ยวผมพาไปดู นะครับรีวิวรถกัน เป็นตัว Standard Cab นะ ตัวนี้หัวเดี่ยวนะ เปิดฝากระโปรงรถให้ดูคันนี้นะ ฝากระโปรงรถให้ดูคันนี้นะครับ มาเปิดฝากระโปรงรถให้ดูนะครับ นะคันนี้นะฝากระโปรงรถ มีการแกะการไขมานะ การแกะการไขมานะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะ แต่ว่าอาจจะมีการแกะไปทำสีมานะเนี่ยตัวเม็ดอาร์คยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวตาไก่เนี่ยครับรอยรูๆต่างๆก็ยังอยู่ครบ นะเหมือนเดิม แต่ว่าเนี่ย ฝาประตูฝากระโปรงมีการแกะนะ มีร่องรอยการแกะนะครับ แล้วก็ ตัวชิ้นแก้มด้านข้างก็เป็นชิ้นแก้มเดิมนะไม่ได้มีการชนด้านข้างนะเห็นไหมไม่ได้มีการแกะนะครับแล้วก็ไล่มาเลยที่คานนะ คานก็เป็นคานเดิมนะ คานเดิมนะครับ สี นะครับขาวด้านๆแบบนี้นะคานเดิม นะครับ นี่เดิมๆแบบนี้นะสลักตัว L ตัว R นะหมุดตรงนี้ไม่ได้มี นะครับร่องรอยการไขนะ รถเดิมๆนะครับแล้วก็ดูแผ่นเพจ แผ่นเพจยังอยู่นะรถปี21เดือนจูนใช่ไหมนะเดือนจูนนะผมจำไม่ผิดนะจูนนะครับ ผมดูไม่ผิดก็เดือนกรกฎานะ กับนี่ ด้านข้างก็ไม่มีไขนะตาไก่ยังอยู่ครบทั้งสองด้านนะ ฝาเดิมนะครับฝาเดิมโตโยต้าเดิม นี่นะรถสวยงาม ด้านหน้ากับหมูป่าแบบนี้นะไฟหน้าติดทุกดวงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะไฟหน้าติดทุกดวงแล้วก็นะ ฝากระโปรงนะมีการแกะมานะครับก็ผมแจ้งให้ดูแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรง ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ก็เสียงเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ เสียงเครื่องยนต์เดินปกตินะคันนี้ไม่มีผิดปกติใดๆทั้งสิ้นนะ สองคันนี้ไม่มีผิดปกตินะเสียงเครื่องยนต์นะครับเสียงเครื่องยนต์เดินปกติไม่มีผิดปกติใดๆทั้งสิ้นนะครับนะตัว ของเหลวต่างๆก็ทำการถ่ายให้หมดแล้วนะทำการถ่ายให้หมดแล้วนะครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อนะที่ดูรีวิวภายในรถก่อนภายในรถแล้วเดี๋ยวโปรพาไปดูคาโก้ด้านหลังนะว่าไอตัว big box ด้านหลังว่าเปิด3ทางมันเป็นยังไง นะเปิด3ทางเป็นยังไงนี่ดูให้ดูอีกที เห็นไหมชิ้นแก้มนะไม่ได้มีการแกะนะ สักครู่นะครับ นี่ชิ้นแก้มไม่ได้มีการแกะนะครับลูกค้าจะเห็นว่าชิ้นแก้มไม่ได้มีผ่านการแกะ นะครับแล้วก็ฝากระโปรงฝาประตูด้านข้างนะ ก็เป็นฝาเดิมนะรอยซีลเห็นไหมที่ผมให้ดูประจำทุกคลิปนะลูกค้าถ้าใครเป็น FC ช่องผมนะครับดูประจำทุกคลิปผมสอนดูทุกคลิปแบบนี้นะก็จะดูแบบนี้ได้เลยนะแล้วก็ดึงกระดูกงูให้ดูนะ กระดูกงูดึงอันนี้ดึงยากนะนี่เม็ดอาร์คนะครับอยู่ สวยงามนะ ครับสวยงามแบบ บุ๋มๆไปแบบนี้นะบุ๋มๆไปแบบนี้เราไม่ได้มีการย้อมแมวนะครับ มาดูเลขไมล์ ภายในกัน ภายในคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 70,000นะครับ 78,368 กิโลเมตรนะกับราคา 376,000 บาทนะ 376,000 บาทตัว Standard Cab นะกระบะ cab มันจะแพงหน่อยนะครับลูกค้าเพราะว่าไอตัว cargo ตัว big box ด้านหลังก็ 200,000 กว่าแล้วนะ นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น เครื่องเสียงนะวิทยุเป็นแบบ จอ touch screen เชื่อมต่อวิทยุบลูทูธได้นะครับแล้วก็ มีปุ่มปรับนะครับปรับเสียงเพิ่มเสียง ต่างๆ นะครับนี่ นะเสียงดังปกตินะครับ กดปิด นะครับ แล้วก็ตัวแอร์แบ็กด้านหน้า2ลูก ตามปกติของ Toyota เขาเลย นะตามปกติของ Toyota เขาเลยแล้วก็คันนี้น่าจะต่อภาษีมาแล้วนะเดี๋ยวผมขอดูสักครู่นะครับ คันนี้ว่าต่อภาษีมาหรือยัง นะผม เดี๋ยวไปดูด้านนู้นเดี๋ยวไปดูฝั่งด้านนู้นนะแอร์ เป็นปรับธรรมดาแบบนี้นะแอร์เย็นสบายด้านในไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับนะแล้วก็ตัวด้านบนก็นะแทบไม่มีร่องรอยดำร่องรอยการใช้งานเลยนะ ไม่แทบไม่มีร่องรอยดำการใช้งานเลยครับแล้วก็ นี่ฝาก็อยู่ครบนะ ที่บังแดดนะครับอยู่ครบไม่ได้มีหลุด นะครับ แล้วก็เบรกมือ เบาะด้านข้างนะสวยงามนี่เบาะด้านข้างสวยงามไม่มีร่องรอยลอกรอยย่นเลยนะไม่มีรอยลอกรอยย่นเลยนะครับแอร์เย็นสบายมาก แล้วก็ให้ดูอันนี้นะมันจะมีตำหนิตรงนี้ก็คือรอยย่นตรงนี้นิดนึงนะเบาะด้านนี้นะมีการชำรุดรอยย่นนิดนึงแต่ว่าก็ใช้งานได้ยาวๆลูกค้ามันย่นแค่นิดเดียวเนี่ยก็ใช้งานได้ยาวๆนะลูกค้า นะ ไมล์ 78,000นะคนขับคนเก่าอาจจะเป็นคนที่มีน้ำหนักมากก็เลย นะ อาจจะมีรอยย่นแบบนี้ลูกค้ารับไปก็ใช้งานได้ยาวๆครับ นี่นะครับตัวมกแล้วก็ตัวสติกเกอร์นะ ยังอยู่แบบนี้เลยอยู่แบบนี้เลยนะครับ ไปดูตัวคาโก้ด้านหลังกัน นะตัวคาโก้ด้านหลัง นะที่เหยียบบันไดนะอันนี้ยังไม่ทำความสะอาดให้นะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้นะตัวที่เหยียบบันไดก็มีให้ครบนะให้ปีนดูด้านบนก่อนนะปีนดูด้านบนก่อน มานะนี่ด้านบนนะไม่ได้มีการบุบนะ ไม่มีบุบนะครับไม่มีบุบนะ เดี๋ยวเปิด ฝาด้านหลังให้ดูราคารถราคานี้เพราะว่าตัวด้านหลังเนี่ยตัวตู้ด้านหลังก็200,000กว่าแล้วลูกค้าถ้าไปทำเองนะซื้อหัวเดียวไปทำเองถอดทำเองโอ้โหนะก็ค่าบริการค่าต่างๆนะครับก็200,000กว่าแล้วลูกค้านะมาซื้อรถกับเราเนี่ยก็มันมีพร้อมมาให้อยู่แล้วแบบนี้นะ นี่ภายในตู้คาโก้นะครับมันจะเป็นตู้เปิด3ทางแบบนี้นะทางนู้นก็เปิดได้ทางนี้ก็เปิดได้ด้านหลังก็เปิดได้นะครับนะขนของขึ้นลงได้3ทางเลยนะครับแล้วก็มีตำหนิต่างๆเนี่ยตามรอยการใช้งานนะ อันนี้น่าจะเป็นขนน้ำลิตรนะขนถังน้ำลิตรเห็นไหมลูกค้าเห็นกลมๆนะขนถังน้ำลิตรนะครับแล้วก็ตัวพื้นอาจจะมีรอยสนิมหน่อยนะพื้นมีรอยสนิมหน่อยแต่ว่าก็ใช้งานได้อีกนะยังใช้งานได้อยู่นะถ้ามันผุมันพังก็ไปซ่อมนิดหน่อยนะกับราคานี้กับเหมาะสมเลยกับราคานี้นะครับสวยๆงามๆกับราคานี้ นะรับไปใช้งานได้นะครับใครต้องการไปใช้งานนะเป็นตู้ ด้านในบุพลาสติกนะแล้วก็เป็นตู้3ทางตู้ทึบ แบบนี้เลย นะครับแบบนี้เลย ขออนุญาตปิดสักครู่นะ ขออนุญาตปิดสักครู่นะครับ เห็นไหมนี่มันเปิดได้3ทางนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านนี้ด้วยเห็นไหมด้านนี้ก็เปิดได้เห็นไหมมันเปิดได้3ทางนะด้านนี้ก็เปิดได้นะครับ นะเป็น Hilux รีโว่นะครับตัว Standard Cab นี่ เป็น cab นะไม่มีหัวกระบะด้านหลังนะไม่มีชิ้นกระบะด้านหลังให้นะครับด้านนี้ก็จะเป็น ตู้นะ big box แบบนี้เลย นะมาดูประตูฝั่งนี้นะก็เป็นประตูเดิมนี่รอยซีลนะครับ นะรอยซีลเดิมๆนี่เล็บจิกไปจะเป็นรอยแบบนี้นะ ก็คือรอยซีลเดิมนะครับ ไปดูรถเช็ดรถได้แบบนี้แบบที่ผมสอนนี่เลยนะ ชิ้นแก้มทั้งสองฝั่งนะไม่มีการแกะกันไขนะ ไม่ได้มีการแกะกันไขนะแล้วก็ ดึงให้ดูเม็ดอาร์คนี่ นะสวยงามอยู่ครบแบบนี้เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบแบบนี้นะ ครับ สวยงามอยู่ครบแบบนี้เลย เบาะด้านข้างนะก็ยังสวยงามนะตัวภาษีด้านหน้าตัวนี้เป็นปี เดี๋ยวขอดูนะน่าจะเป็นปี68อยู่นะ ใช่ไหม เป็นปี68นะเดือน สิงหาคมผมว่าน่าจะต่อแล้วนะถ้าเป็นเดือนที่แล้วนะ อันนี้น่าจะต่อแล้วแต่ว่าตัวภาษีมันยังไม่มานะตัวภาษีมันยังไม่ได้มานะลูกค้าทำการต่อภาษีให้หมดแล้วนะคันนี้นะ มาดูเล่มกันมาดูเล่ม เดี๋ยวหาเล่มก่อนนะ หาเล่มก่อนนะครับ จึ๊บสำเนาเล่มไม่ใช่อันนี้สำเนาทะเบียนบ้านใครครับเนี่ย นะดูเล่ม สำเนาเล่มคันนี้มีหรือเปล่า มีหรือเปล่าสำเนาเล่มคันนี้ไม่มี นะอาจจะไม่ได้ถ่ายสำเนามานะ ใช่ไหม นะไม่มีสำเนาเล่ม ใช่ไหมไม่มีสำเนาเล่มนะคันนี้ มีแต่สำเนา ทะเบียนบ้านของใครก็ไม่รู้ นะแต่เป็นตัวนี้แหละเป็นตัวนี้แหละแบบที่ผมบอกนะช่องเสียบไฟนะครับแล้วก็ เกียร์ธรรมดาเดินหน้า5 speed เดินหน้า6 speed นะแล้วก็เกียร์ถอยหลังอยู่ด้านซ้ายข้างเกียร์ธรรมดาเกียร์1นะครับนะเกียร์ธรรมดามีคลัตช์นะเครื่องเกียร์ต่างๆไม่ได้มีผิดปกตินะ ไม่มีผิดปกตินะครับจอ ด้านหน้านะก็ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะกระจกด้านหน้าก็เก็บงานนะครับให้ลูกค้าอยู่แล้วนะ ช่องเก็บของด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวเม็ด ไปดูคันข้างๆกัน คันข้างๆนะครับคันนี้ นะคันนี้ ผมสรุปให้อีกทีหนึ่งคันนี้นะครับถามทยนี่7892นะเป็นรีโว่นะครับ Standard Cab นะ เป็นตัว Big Box ด้านหลังนะเปิด3ทางนะครับเป็นตู้เปิด3ทางนะกับราคานะครับ 376,000 บาทนะ 376,000 บาทกับเลขไมล์ 78,000 นะครับสภาพเป็นยังไงผมก็รีวิวให้ดูแล้วนะรีวิวให้ดูแล้วนะครับแล้วก็ไปต่อกับคันนี้นะครับรุ่นเดียวกันเลย Standard Cab ปี 21นะครับ รีโว่ Standard Cab ปี 21 นะกับคันนี้นะครับสนนราคานะอยู่ที่ 361,000 บาทเท่านั้น 361,000 บาทเท่านั้นนะกับเลขไมล์ คันนี้เลขไมล์ 170,000นะมากกว่าคันนู้น100,000นะครับคันนี้เลขไมล์ 170,000นะครับ 170,000กับ 361,000 บาทนะครับเป็นตู้คาโก้เปิด3ทางเหมือนกันนะตู้นี้จะสูงกว่าตู้นู้นนะตู้นี้สูงกว่าตู้นู้นนะเข้ามาก่อนได้เลือกก่อนนะครับ ตู้มันสูงกว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะเดี๋ยวผมแจ้งตำหนิให้ดูเลยคันนี้มีตำหนิคือฝาอันเนี้ยมันปิดไม่ได้นะไอตัวล็อกกุญแจมันหายไปนะตัวล็อกกุญแจมันหลุดไปนะลูกค้าก็ เอาไปซ่อมนิดหน่อยนะเอาไปซ่อมนิดหน่อยก็ใช้งานได้นะฝามันไม่ได้อันนี้อยู่นะก็ ติดใช้งานชั่วคราวก่อนได้หรือว่าจะซ่อมแบบบ้านๆนะ 361,000 บาทก็ไปใช้งานได้นะ แล้วเดี๋ยวเปิดคาโก้ให้ดู3ทาง เปิดนี่เห็นไหมด้านนี้ก็เปิดได้เหมือนกัน เห็นไหมคันนี้นะตู้มันจะ กว้างกว่าคันที่แล้วนะ ตู้มันจะกว้างกว่าคันที่แล้วนะครับ
พี่ปูขอขยับคันนี้เข้าก่อนได้ไหม
นะนี่ต่อกับคันนี้นะครับนี่เปิดคาโก้ให้ดูด้านข้างนะเป็นตู้ big box นะตู้สูง นะ เมตรกว่าๆเมตร50ได้นะ แล้วก็ สนิมนิดหน่อยอันนี้คันนี้สนิมนิดหน่อย นะแล้วก็ตู้นะก็มีร่องรอยการใช้งานนะขนน้ำเหมือนกันแต่ว่ารอยบุบรอยอะไรต่างๆมันจะน้อยกว่าคันเมื่อกี้นะแล้วก็ตู้สูงได้เป็นตู้สูงแบบนี้เลย นะครับตู้สูงแบบนี้นะคาโก้เปิด3ทางนะผมเปิดให้ด้านนี้นะเปิดได้กว้างๆ3ทางเลยนะเปิดได้กว้างๆ3ทางเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ นะจะขนของนะขึ้นลงทางใดก็ได้นะเดี๋ยวเปิดพร้อมกันทั้ง3ทางเลยก็ได้นะ เห็นไหมนี่กว้างๆแบบนี้เลย กว้างๆแบบนี้เลย2เมตรกว่าได้นะ กว้าง2เมตรกว่านะแล้วก็สูงอีก1.50 เมตรได้นะครับนะมีตำหนิตรงไหนผมก็แจ้งไปแล้วนะ อันนี้ก็จะมีเนี่ยรอยสนิมนะนิดนึง นะก็ นะรับไปก็ใช้งานได้ยังใช้งานได้อยู่นะ ราคา 361,000 บาทเท่านั้นนะครับ นะใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ขออนุญาตปิดสักครู่ นะเลยเดี๋ยวผมพาไปสรุปด้านหน้าอีกทีหนึ่ง นะผมพาไปสรุปด้านหน้าอีกทีหนึ่ง มาผมมาสรุปด้านหน้านะครับ กับ2คันนี้นะ2คันนี้นะครับเป็น Toyota นะครับ Hilux Revo Standard Cab ปี 2021 นะครับ กับสนนราคานะครับ เริ่มต้น 361,000 บาทนะคันนี้นะครับ 361,000 บาทกับไมล์170,000 นิดๆนะ 170,000 นิดๆกับคันนี้ไมล์ 78,000 นะครับไมล์ 78,000 กับราคา 376,000 บาทนะใครสนใจคันไหนนะครับรับได้ราคาคันไหนนะก็เข้ามาเลือกไปนะคันนี้เป็นตู้เตี้ยนะแล้วก็คันนี้เป็นตู้สูงนะด้านในเป็นตู้ big box นะครับเปิด3ทางแบบที่ผมรีวิวไปให้ดูในคลิปนี้แล้วนะครับใครสนใจนะครับก็ติดต่อมา 0970829913 นะครับผมมาริกและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ
และก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับคลิปนะครับรถรีวิวรถดีๆแบบนี้นะครับในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาริกจาก RDD Car Center ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ